สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ ก็นับแบบศาสตร์ตะวันตกไปเลย เพราะว่าวันนี้เราใช้ไพ่กรีก Mythology นะคะ ใช้พลังงานของเทพกรีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอนเอียงไปทางฟากตะวันตกนะคะ โอเค เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของชาวราศีกุมภ์นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ พื้นฐานของชาวราศีกุมนี้มีเสน่ห์นะคะ เวลา ก็จะคิดถึงไพ่เดอะสตาร์เนาะ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าแสงในตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ย ไอริส เป็นไพ่แห่งการสื่อสาร อพอลโลพระอาทิตย์ ดีเลยนะเนี่ย พลูตัส สร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองในเรื่องของการลงทุนนะคะ คือ พอไพ่นี้มาไพ่นี้มาไพ่นี้มา โอ้พลังงานสดใสมากเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ไม่แน่นะคะ เดือนสิงหาคมอะถ้าคุณกำลังรอข้อความจากใคร บางคนอยู่ คุณจะได้รับข้อความ จะได้รับข่าวดีนะคะ ซึ่งข้อความเนี้ย ข่าวเนี้ยที่จะมาถึงคุณอะมันเป็นข่าวมันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นแบบ เป็นแสงพระอาทิตย์ที่เหมือนให้ชีวิตคุณสว่างไสวเลยนะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องการงานการเงินก็ได้นะคะ มีความมั่งคั่งอยู่นะคะ อพอลโลเนี่ยก็คล้ายเดอะซันในไพ่ยิปซีนั่นแหละนะคะ มีความสว่างวาบ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ พลังงาน นี่แหละ โอเค เราก็มาดูกัน ในพลังงานของความรักนะคะ ชาวราศีกุมภ์ เดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง Prince of Cups จะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้ใช่ไหม Five of Pentacles Six of Swords เป็นอวาน มีความรู้สึกว่าจะ มีหนุ่มน้อยสาวน้อยนะคะคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยมาหยิบยื่นความรักความ สัมพันธ์ให้คุณนะคะ แต่ มันอาจจะต้อง ช้านิดนึงนะคะ ต้องใช้เวลากว่าเขาจะรวบรวมความกล้าเข้ามาได้นะคะ ด้วยความที่เป็นปริ้นนะคะ คนคนนี้นะคะ เขากำลังรวบรวมความกล้าจริงๆนั่นแหละนะคะ มันเหมือนเป็นคนที่คุณเองอะ เคยเสียใจเพราะเขาด้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยเป็นคนที่คุณไม่สามารถ ตัดเขาออกจากชีวิตได้อะมันเหมือนเป็น Six of Swords เนี่ยมันเป็นเห็นไหมคะ มันเป็นคนที่เราต้องมีเขาอยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆอารมณ์ความสัมพันธ์เลี้ยงไข่นะคนที่ทำให้เรามีความสุขได้ด้วย ทุกข์ได้ด้วยในเวลาเดียวกันเป็นคนที่ทำให้เราคิดถึงเราอยากตัดแต่ก็ตัดเขาไม่ขาดคนคนนี้ มีแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มว่าเขาจะกลับเข้ามา หาคุณ ถ้าห่างหายกันไปนะคะคือเขาจะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆนี่แหละด้วยกรรมวิธีที่แปลกๆนะคะอาจจะพุ่งเข้ามาโดยไม่ให้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยก็ได้นะคะแต่มา กำลังแบบค่อยๆค่อยๆมานะคะเพราะเขาเองเขาก็เหมือนละทิ้งความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะแล้วเขาก็รู้ด้วยว่า เขาเคยทำให้คุณเสียใจแล้วก็รอคอยนะคะ มาแน่นะคะมีแนวโน้มค่อนข้างสูงทีเดียวเดือนสิงหาคมเนี่ย แล้วยังไงต่อ King of Cups เพราะเขารอนะเขารอเขานั่งรอจังหวะอยู่ Two of Cups เห็นไหม นั่งรอจังหวะที่จะ มาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ โอ้ ชาวราศีกุม เอาจริงๆ คือ ขอให้เป็นของคุณนะเพราะยังไงอ่ะคุณเข้ามาดูคุณก็ต้องเป็นชาวราศีกุมอยู่แล้วแหละนะคะแต่พลังงานค่อนข้างชัดนะคะว่ามีคนคนหนึ่งเขารอคอยที่จะเข้ามาหาคุณเพื่อที่จะมามอบความรักดีๆให้นะคะเขาอยากมาสร้างครอบครัวนะคะในเดือนสิงหาคมนี้แหละ คนคนนี้ลีลีรออยู่นะคะเป็นคนลักษณะเป็นคนที่ ขี้กลัวขี้น้อยใจนะคะ มากๆแต่คุณรู้แหละว่าเขาเป็นใครนะคะเพราะเหมือนกับว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณเองก็ เคยเสียใจเคยผิดหวังเคยรอคอยเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ฟ้าเปิดมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย ข้อความ ความสุขความมั่นคงมั่นคงถ้าแปลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คืออะไรที่คุณรอคอยกำลังจะมาเป็นความสุขให้กับคุณแล้วมันก็จะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะนี่ไงคะ ข้อความจากคนคนนี้ เป็นความสุขความสดใสในชีวิตแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นครอบครัวที่มั่นคงได้ด้วยนะคะ โอ้ไพ่ค่อนข้างสัมพันธ์กันนะคะ พลังงานดีๆดีมากๆเลยชาวราศีกุมแม่หมอก็ขอให้เป็นพลังงานของคุณแล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์นะคะขอให้เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่คุณมีความสุขนะคะ คนโสดคุณจะได้เจอคนที่เข้ามามอบความรักให้คุณนะคะส่วนคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาจะชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะที่เคยล้างลากันไปคนเก่ามีแนวโน้มจะกลับเข้ามานะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ